โอ้โหสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ลงจากสะพานมาไม่ไกลนะครับท่านผู้ชมนะฮะเดินตรงไปก็จะเป็นคลองเตยนะฮะเลี้ยวขวาไปจะเป็นสาทรนะฮะเลี้ยวไปทางด้านซ้ายก็จะเป็นเพลินจิตนั่นเอง ด้านหน้าของบ้าวโบจะเป็นแยกถนนวิทยุเนาะพี่น้องเนาะโอ้โหตื่นเต้นบอกไปกับลิ้นพันกันลิ้นพันกันพี่น้องเอ๋ยนะฮะ บ้าวโบโซลาเสียงแค่ล่าพี่น้องเอ๋ยมื้อนี้ก็ถือว่า เลิกจากเวียกเลิกจากงานช่วงยามแลงๆช่วงยามเย็นๆเนาะพี่น้องเนาะแดดบ่ฮ้อนเดินตรงไปก็ถือว่าร่อนเล่มพเนจรเนาะพี่น้องเป็นการเดินทางแบบมินิแบบมินิเนาะ หลังจากหลายเทื่อที่ออกไปต่างจังหวัดของประเทศไทยมื้อนี้ก็ถือว่ามี ความยินดีอยากนำเสนอเมืองใหญ่เมืองที่อลังการของประเทศไทยกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์นั่นเอง โอ้โหอลังการดีพี่น้อง อ๋อ ตึกนี้เป็นตึกอะไรเนาะ ตื่นตาตื่นใจกับเมืองไทยอีหลี โอ้ยความอลังการ แค่ได้เดินแค่ได้ย่างกะสัมผัสถึง ความอลังการที่ได้เห็น เพลิดเพลินเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่เฮ็ดงานอิดกายเมื่อยล้า เลิกงานมากก็ได้เห็นภาพงามๆภาพที่ตื่นตาตื่นใจ ของเมืองไทยบอกเลยว่า โอ้โหเจริญหลายพี่น้องเอ๋ยนะฮะ นี่บ่ประเทศกำลังพัฒนา ถ้าพัฒนาแล้วจักขนาดใด ประเทศไทยเพิ่นใส่คำว่ากำลังพัฒนาแสดงว่า จะพัฒนาให้ดีขึ้นกว่าเก่า จะพัฒนาให้ดีขึ้นกว่านี้ก็เป็นได้ ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่า ฝากเนาะพี่น้องเนาะฝากรับชมด้วยความบันเทิงกันแล้วกันเนาะ หลายเถื่อที่บ่าวบุพานมาบางท่านก็อาจจะบอกว่า โอ้โหเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาว่าซั่นนะฮะ เพราะว่าประเทศไทยเห็นจนชินแล้ว ฝากคลิปนี้ไปจนถึงพี่น้องท่านใดที่บ่เคยมาที่บ่เคยเห็นบ่าวโบเองก็เป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงในการนำเสนอเนาะพี่น้องเนาะอยากให้เห็นถึงความเจริญโอ้โห มองจากมุมนี้ แล้วก็มองไปทางด้านหลัง โอ้โหอลังการเนาะพี่น้องเนาะอลังการหลาย ประเทศไทย สุดยอดเลยดิตึกรูปทรงแปลกตา พี่น้องนะพี่น้องนะท่านใดที่เคยผ่านมาแถวนี้ ท่านใดที่เคย เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหรือว่าพักอยู่แถวนี้เนาะพี่น้องเนาะ อาจจะกลับบ้านกลับช่องไป ต่างจังหวัดแล้วเห็นความเปลี่ยนแปลงจังใดเนาะบอกบาวบูในเด้อบาวบูกะถือว่า บ่เคยมานะ แต่ถือว่าครั้งแรกเทื่อแรกตอนนี้ที่ได้ มาย่างบนถนนพระราม 4มาจุดนี้แยกวิทยุพี่น้องเอ๋ยนะตรงไปจะเป็นคลองเตยตรงไปจะเป็นคลองเตย โอ้โห โอ้โหตึก บอกกันเลยว่ามันสุดยอดดีพี่น้องมันสุดยอดดีเด้ สุดยอดแห้งนะตึกนะพวก โธ่ คือระยะทางเกือบ10 กิโลเมตรของถนนพระราม 4เนาะพี่น้องเนาะเราจะเห็นได้ถึงความเจริญนะ ถึงการพัฒนาและก็ถึงที่ดินที่มีราคาแพงว่าสันนะฮะเพราะว่าจะเป็นสถานที่เพราะว่าจะเป็นอาคารสูงใหญ่อสังหาริมทรัพย์เนาะพี่น้องเนาะ เป็นโซนที่เจริญและก็ ราคาแพง โอ้ เบิ่งก็ยัง มื้อนี้บ่แม่นวันศุกร์เด้ทุกท่านนะฮะอาจจะเป็นวันพฤหัสบดีเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นวันศุกร์หรรษา นี่ฝั่งนี้เลยด้านซ้ายก็จะไปเพลินจิตนะฮะ ตรงไปก็จะไปคลองเตย อันนี้ก็จะเป็นถนน วิทยุเนาะพี่น้องเนาะ ถนนวิทยุก็ถือว่าสามารถทะลุไปทางเชื่อมต่อกับถนนนราธิวาสได้เนาะ สีลมสาทร โอ้โหฟังนี่พี่น้องเอ้ย อ๋อตัวอาคารตึก One Bangkok ช่างอลังการแท้ช่างอลังการแท้โอ้โห มุมนี้ อ๋อโถ โอ้โห เดี๋ยวบาโบจะย่องยางจะล่องยางเขาไปเบิ่งไกลๆเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ตื่นเต้นใจพี่น้องเอ้ยนะฮะตื่นเต้นแบบว่าบอกไปกับลิ้นพันกันอยู่บาโบก็ได้ จักแม่นเพิ่นเข้าทางใดเนาะ บนถนนพระราม 4นะฮะที่ตัดกับ ถนนวิทยุนะฮะที่จะไปสาทรใต้ นี่คือความสะดวกนะฮะในการเดินทางนะฮะ การข้ามถนนก็จะมีไฟเขียวสำหรับคนข้ามนะครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละสุดยอดประเทศไทย ท่านใดที่จะมาเลยครับท่านผู้ชมครับก็สามารถมาได้นะครับบน อาคารที่ตื่นตาตื่นใจเนาะพี่น้องเนาะก็จะมาได้ทาง รถไฟฟ้าใต้ดินนะฮะ ลุมพินี โอ้ เดี๋ยวบาโบสิลองยางเข้าไปตรงนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย อันนี้เหมือนจะเป็นตลาดนะครับ อันนี้จะเป็นมุมข้างตึก One Bangkok โอ้ เหมือนเป็นป่าเลยครับ ป่าที่มองเห็นตึกสูงๆด้านบนนะครับ โอ้จะมีชมดอกกล้วยไม้นะครับสวยๆฝั่งนี้ มุมนี้ โอ้โหสุดยอดเลยพี่น้องเลย โอ้ เขาบอกว่าเป็นสำนักงานนะพี่น้องนะสำนักงานเกรดเอ โอ้ อ๋อ โอ้โหมันสุดยอดเลยพี่น้องเลย โหอันนี้เป็นตึกที่สร้างใหม่นะครับตึก One Bangkok สูงมาก ก็จะเดินออกไปทะลุถนนพระราม 4นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งที่บ่าวโบเดินมานะครับเดินมาจาก แยกวิทยุครับผม โอ้โห ความอลังการของประเทศไทยพี่น้องเอ๋ย ประเทศไทยถือว่าอลังการขนาดเลยพี่น้องเอ๋ย หัวหน้าฝั่งนี้เขาไปได้ไหมครับ
ไปไหนครับ
เข้าไปได้ไหมครับเดินไปเดินชมนี่ไม่ได้ใช่ไหม
ได้ครับไปเดินลงไปข้างล่างเดียวนะครับ
อ๋อ ลงไปข้างล่างเดียว
ครับผม
อ๋อแต่ว่าเลี้ยวซ้ายไปไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ครับ
โอเคครับลงไปข้างล่างเนาะ
ครับผมเดินตรงไปเลี้ยวขวาข้างล่างครับ
โอเคครับขอบคุณนะครับ โอ้งามมากพี่น้องเอ๋ยนะฮะ โธ่ พี่น้องเอ๋ย สวยงามขนาดเลย แค่ทางยางนะยังกินเกินขาดแล้วตอนนี้ สุดยอดสุดยอด ยังก่อสร้างไม่แล้วเสร็จนะครับ โอ้โหก็ยังให้พี่น้องเนี่ยไม่เห็นน้ำบาวโบเด้สุดยอดเลยดิ แล้วก็จะมีมอง เก็บจักรยานพร้อมได้ตอนนี้ อันนี้เราจะลงไปด้านล่างนะครับ ฝั่งทางลงบ่ ประตูไม่เปิดอ๋อเปิดแล้ว ขอบคุณครับ โอ้พี่น้องเลย โธ่ อันนี้ก็จะเป็นภายในด้านในของ ชั้นใต้ดินนะครับท่านผู้ชมครับ โคตรหรูหราเลย ตอนนี้บาบูกะที่ว่าจะเดินทางแล้วก็ออกไปเชื่อมต่อทาง ใต้ดินเนาะพี่น้องเนาะ เชื่อเป็นทางเปิดใหม่เลยท่านผู้ชม อันจะเป็นทางทีบาวบูมาโอ้โห ช่างหรูหรา ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านข้าวนะครับโซนร้านข้าว เหมือนจะยังไม่ค่อยมีคนสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าตรงไปนะครับมาสุดนะครับจากทางเข้าก็จะเห็นการตกแต่งที่ บอกได้เลยว่าสวยงามนะครับ กำแพงก็ดูเหมือนเป็นห้องเป็นประตูนะครับพี่น้องครับ โอ้โห ซึ่งเมื่อก่อนบาวโบเคยมาแล้วพี่น้องเอ๋ยนะเพิ่นยังบ่ทันเปิดให้เขารับชม ตรงเข้ามาด้านในสุดก็จะเป็น 7-Eleven นะครับ นี่ครับจะเป็นเซเว่นนะครับด้านใน บ่าวโบเองก็สั้นๆเด้พี่น้องเอ้ยสั้นๆบอกยังกับบ่ถึงเนาะ เดี๋ยวจะไปทางนี้ ก็สุดที่เซเว่นแล้วเราก็จะเดินออกไปเนาะพี่น้องเนาะ เดินออกไปตรง สถานีรถไฟฟ้า MRT แล้วบ่าวโบจะไปทะลุหม่องใด ก็จะเป็นโซนอาหารนะฮะส่วนด้านบนนะครับจะไม่อนุญาตให้ขึ้นไปนะครับ ดูผนังพี่น้องดูผนัง ด้านบน ด้านล่างก็จะเป็นเหมือน ศูนย์อาหารนะครับ แล้วก็จะมีร้านค้ามุมนั่งกาแฟ โอ้โห อันนี้คือทางออกแล้วครับท่านผู้ชมครับบ่าวผู้ก็จะออกไปทาง จุดที่เชื่อมต่อกับ สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบันไดเลื่อน บันไดเลื่อนเนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ย เมืองทางเขาอย่างหรูหราอลังการเลยทีเดียว จุดนี้ก็จะเป็นทางเดินออกไปเชื่อมต่อกับ เส้นทางเดินทางเชื่อมต่อมาที่ห้างหรือว่ามาที่ตึก One Bangkok เนาะพี่น้องเนาะ นี่เลยนะฮะท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะเดินทางมานะครับ สถานีรถไฟฟ้า สถานีลุมพินีเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าจะมาทางออกที่หนึ่ง ฝั่งนี้ก็จะเป็นมาจากรถไฟฟ้า MRT ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นทางออกที่หนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งเส้นทางที่บ่าวโบ้ เดินออกมาจากห้าง เดี๋ยวเราเดินออกไปทางออกที่หนึ่งกัน ฝั่งนี้ก็จะเป็นทางออกที่หนึ่งนะฮะ แต่สิ่งที่น่าเสียดายก็จะมีสายไฟนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นเขตปทุมวันนะครับ กับเขต สาทร ท่านผู้ชมครับนะครับการเดินทางของบาวโบมูนิกที่ว่าเริ่มต้นจากแยกศาลาแดงเนาะพี่น้องเนาะ บนถนนสีลมที่บาวโบมาจากสถานีรถไฟฟ้าศาลาแดงนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นตึก One Bangkok โอ้โหอลังการมากเลยทีเดียวพี่น้องเอ๋ยเอาเบิงเอาบอเสือบาวโบนะ ความอลังการที่บาวโบยังไงเห็นโอ้โห ตึก One Bangkok ภายในบาวโบเองก็บ่เคยไปยักเทือพี่น้องเอ๋ยนะฮะก็เลยบอกบ่ได้ว่าเป็นอีหยังแน่เนาะเป็นจุดใดที่เป็นจุดเด่นแล้วก็เป็นจุดใดที่น่าตื่นตา ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมท่านใดที่มักและก็ชื่นชมคลิปของบาวโบเนาะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจนะครับบาวโบโซล่าเสียงแค่ล่าพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะที่สำคัญนะฮะสนับสนุนบาวโบโดยการบอกกดขามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะได้มีกำลังใจและก็จะมีปัจจัยในการเดินทางในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปทุกท่านเอ๋ยทุกท่านเอ๋ยสำหรับมื้อนี้คลิปนี้บ่าวโบเองสิขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้องสวัสดีครับ